สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสวิตช์สว่านแบตสแตนเล่กันค่ะ รุ่น SCD ยี่สิบ เราเริ่มแกะฝาครอบมันออกก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ เราก็เปลี่ยนเป็นสวิตช์ของแท้ค่ะ สแตนเล่นะคะ ใส่สายลงไปค่ะ สายออกจากมอเตอร์สองเส้นนะคะ ไปเข้าที่สวิตช์ทำการบัดกรีทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่สวิตช์ลงไปให้มันตรงร่องนะคะ ใส่ปุ่มปรับซ้ายขวาค่ะ จัดสายไฟโชว์นะคะ ไฟโชว์มันจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ สายเล็กมากก็ต้องค่อยๆจัดให้มันลงร่องค่ะ จากนั้นเราก็จัดสายมอเตอร์ให้เรียบร้อยค่ะ ใส่สปริงสองตัวนะคะ ตรงนี้เอาไว้ดันแบตค่ะเวลาถอด มาจัดแต่งสายไฟค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาครอบมันลงไปนะคะ ครอบสนิทแล้วเราค่อยยึดน็อตค่ะ ใส่น็อตลงไปค่ะ ทำการขันยึดให้แน่นนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการเปลี่ยนสวิตช์สว่านแบตของสแตนเล่ร้านอยู่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะคะ ตั้ง จี พี เอส มาที่ฝ้ายการช่างได้เลย ปรึกษาสอบถามอะไหล่หรือส่งเครื่องมือมาซ่อมจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ขันน็อตยึดตรงหัวนะคะ จากนั้นเราก็ใส่แบต test กันค่ะ ลองปรับเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็ปรับซ้ายขวาดูนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ